วันนี้เราก็เปิดร้านอีกเช่นเคยค่ะ ลูกค้าก็ได้มานั่งรอทำสปาตอนเช้าเลยนะคะทุกคน น้องเราก็เตรียมน้ำเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะมาทำสปาเท้าตัดหนังขัดส้นนะคะ ร้านเราให้บริการทำทุกอย่างจบครบวงจรเลยนะคะทำผมทำเล็บทำสปาต่อขนตาค่ะ สวยจบที่ร้านเดียว อ่าทำสปาของเราก็คือแช่น้ำเลยนะคะ สปาบ้านๆเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ส่วนเราน่ะเหรอ เตรียมตัวจะกินข้าวค่ะ แดดคือร้อนมาก ปล่อยน้องทำงานไปเราก็จะกลับมากินข้าว แล้วก็เตรียมอุ่นข้าวอุ่นน้ำเลยนะคะ เราก็จะมีเมนู ผัดฟักทองใส่ไข่และส้มตำ แล้วก็อุ่นข้าวเย็นค่ะ ดูสีหน้าเราทำเองทุกเมนูเลยนะ นั่งกินไปค่ะ กินคนเดียว เพราะว่าปล่อยให้น้องทำงานไป เราจะกินข้าวแล้วก็กินยาค่ะ ข้าวเช้าของเราคือ สิบเอ็ดโมงตรงค่ะ <laughs> คุณแม่ตื่นสายค่ะ ปล่อยให้น้องทำงานไป และคิววันนี้ของเราก็มีทำเล็บมือเล็บเท้า ท่านใดสนใจจองคิวทำเล็บ หรือมาสอบถามหน้าร้านก็ได้เลยนะคะ เรากินข้าวอิ่มแล้วเราก็จะขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ ลากันด้วยภาพทำงานนะคะทุกคน